สืบเนื่องจากคำตัดสิน ของศาลปกครองที่ได้ออกมาเมื่อวานนี้ ผมในนามของบริษัท อาร์เอส จำกัดมหาชน ในฐานะผู้ถือสิทธิ์ การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลก 2014 ขอกราบขอบพระคุณคณะตุลาการศาลปกครอง ที่ได้ให้ความเป็นธรรม กับเรา โดยมีมติให้เพิกถอนประกาศกสทช.เกี่ยวกับหลักเกณฑ์รายการโทรทัศน์สำคัญนะครับ ที่ให้เผยแพร่ได้เฉพาะในบริการ โทรทัศน์ที่เป็นการทั่วไป พ.ศ. 2555 หรือที่เราเรียกกันว่ากฎ must have ข้อที่ 3 ลำดับที่ 7 การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย เพราะเป็นกฎที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย มีผลกระทบต่อบุคคลผู้ทรงสิทธิ์โดยชอบ ที่มีอยู่ก่อน ดังที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับว่า อาร์เอส เองนั้น ผมยืนยันเสมอว่า หากคำตัดสิน ของศาลออกมาอย่างไร เราจะรับฟัง และปฏิบัติตามคำตัดสินของศาลนะครับ โดยผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในการทำธุรกิจ เราตระหนัก และคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลักเสมอนะครับ บนพื้นฐานการทำธุรกิจด้วยคุณธรรม จริยธรรม และความถูกต้อง ซึ่งเป็นแนวทางที่ อาร์เอส ถือปฏิบัติมาตลอด 30 ปีครับ ซึ่งนับจากนี้นะครับ ผมและบริษัทจะได้ดำเนินตามแผนธุรกิจที่เราได้วางไว้นะครับ คือการถ่ายทอดสดผ่านทีวี ผ่านฟรีทีวี 22 แมตช์นะครับ ทั้งทางช่อง 7 และช่อง 8 หากประชาชนรับชมการถ่ายทอดผ่านฟรีทีวี จะไม่มีการปิดกั้นสัญญาณ ไม่ว่าท่านจะรับชมในระบบดาวเทียมหรือเคเบิล ก็จะรับชมได้เหมือนกับระบบเสาอากาศภาคพื้นดินนะครับ